สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ไปเดี๋ยววันนี้เราจะไปฝึกสถานการณ์จริง เมื่อกี้ก็ฝึกมาแล้ววนหลายรอบแล้ว ต้องถ่ายหลายๆคลิปหน่อยเพราะเดี๋ยวต้องเผื่อที่ต้องหาตังค์ซ่อมรถ
ใส่ไม่ดี
<laughs> เดี๋ยวจะไปวนเข้าในเขตชุมชน แล้วก็ออกขับดีๆนะมันมีโค้งแคบโค้งกว้างเธอจะได้ประสบการณ์จาก สถานที่จริงไม่ใช่แค่วนอยู่แค่นี้ แล้วเดี๋ยวกลับรถค่อยมาหัดทีหลังแล้วกัน ไม่ไหวกลัวเกิน ไป มันเข้าโค้งดีขึ้นแล้วฮะหลังจากครั้งล่าสุดนะ แต่เดี๋ยวพาไปลองขับแบบ ที่แคบๆสถานที่จริงอะไรเงี้ยเพราะมันต้องฝึกอย่างนี้ก่อนก่อนเผื่อที่ต้องเข้าเมืองไงเข้าเมืองจะขับยากกว่านี้ ขับถนนโล่งๆอย่างนี้มันไม่ยากหรอก ช้าๆ จะรีบไปไหนอ้าวจะปาดทำไมล่ะเนี่ย เออ อย่าไปชนชาวบ้านกันนะเว้ย กูซวยเลย แม่ซวยอีก มันยังไม่ ไม่รู้พวกเกี่ยวกับว่าขับรถยนต์ด้วยนะฮะรถยนต์มันชอบขับเบียดเลนชาวบ้านเขา อันนี้มันไม่เหมือนกับขับรถยนต์เลยนะ ลายมันไม่เหมือนไงผมว่านะไม่รู้นะขับรถยนต์ไม่เป็นด้วยแต่ว่าน่าจะไม่เหมือน รถยนต์มันเข้าแคบได้ไงปุ๊บ พลิกเข้าไปเลย ลองไปดูดิ ไปดูดิ ลองไปดู โอ้โห แล้วไม่เต็มปอกเลยอะ ดีนะมาขับที่นี่ ขับไปไหนก็มีแต่คนดู ผู้หญิงขับ เขาไม่เคยเห็นกันหรือไงวะ ชิดเข้าขวาซะจะเลี้ยวขวานี่ ลงเกียร์หนึ่ง เกียร์ไหนวะ เออเกียร์หนึ่ง เกียร์กูเสียวชิบหายเลย จอด รอรถคันนี้ผ่านไปก่อน รอรถคันนี้ผ่านไปก่อนนะ อ่า เดี๋ยวรอมอเตอร์ไซค์ผ่านก่อน พอเขาเลี้ยวเขาเขาเลี้ยวระวัง ชิบหายแล้วกินเลนด้วย เธอกินเลนเขาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ไปเลยเร็ว ค่อยๆค่อยๆ เออ <laughs> รถกูยังอยู่ ช้าๆ อย่าแซงนะ อืมแซงซะด้วย โอ้โค้งเนี้ยน่ากลัว เลี้ยวขวาตรงเนี้ย เอาเอาชะลอทำไมอย่างนั้นนะ เพราะว่ามันแคบโค้งมันแคบมันไม่มีที่ให้ ให้เลยไปอ่ะ เอาละมาลุ้นกัน จะร่วงหรือเปล่า ไม่เปิดไฟเลี้ยว เฮ้ย เยี่ยม เฮ้ยใช้ได้เว้ย มองทาง เออเฮ้ย หันมามองทำไมวะเนี่ย แม่กลางขาซะด้วย อีกอย่างหนึ่งที่น่ากลัวนะแบบคนขับรถใหม่อ่ะลองอาจขับอ่ะคือเวลาตกใจแล้วแบบ บิดคันเร่งอ่ะ อ่าดูจะจะทำไงเจอรถสวน พอตกใจแล้วบิดคันเร่งอ่ะคือมันไปเลยอ่ะเอาไม่อยู่แน่นอนอย่างนั้นอ่ะ สำคัญคือสติ โอ้โหกูพูดมีหลักการด้วยวันนี้ ปล่อยมือซะด้วย ขับคล่องมากแล้ว อ๋อเลยเดี๋ยวจะมีโค้งโค้งขวาโค้งหนึ่งโค้งนั้นก็ ยากอยู่สำหรับมือใหม่ ขับช้าๆเฮ้ยถ้ามันเข้าโค้งไอ้ถ้ามันเลี้ยวอะไรอย่างนี้ได้ก็คือ ในเมืองก็น่าจะไม่ยากฮะยกเว้นซอกแซกตามรถอะไรเงี้ยอันนั้นอะ ต้องฝึกอีกเยอะ อย่าหันมา ดีเลยจะได้มีเพื่อนขับทีนี้ อยู่บ้านไม่เหงาแล้ว เออเปลี่ยนเกียร์ลงเฮ้ยเป็นงานเว้ยเฮ้ย เปลี่ยนเกียร์ลงนะครับความเร็วต่ำๆโอ้โหเก่งเว้ย ให้มันสอนเมียได้ในสอนในโลกนี้สอนใครก็ได้แล้วอะเอาจริงๆนะ ค่อยๆขับยากนะ ไม่มีที่ให้หลุดนะแต่นี้ผมสังเกตว่ามัน บีบเบรกแทบจะทุก ทุกครั้งที่เจอโค้งอ่ะ เดี๋ยวต้องบอกมันด้วย เตรียมตัวเลี้ยวขวา พื้นที่ขรุขระ เอาวะ เลี้ยวได้ไหม จะไปกินเลนเขานะ เออ ช้า ตรงนี้มีสองโค้ง ช้าแซงไม่ได้ ช้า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 เฮ้ย เขาเกียร์ว่าง ปล่อย ขับได้นี่
เมื่อยแขนมาก
ขับได้นี่
ไอ้ได้อะได้แต่เมื่อยแขนมากอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะชินเว้ยตอนแรกมันจะเมื่อยอย่างนี้แหละ วัดแยกวัดใจ ไปเลี้ยวเดี๋ยวเลี้ยวขวารอคันนี้มาก่อน รอคันนี้เลยไปก่อน ค่อยๆไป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  ไปเลยไปเลย เฮ้ย เทได้ เย็น ไปจนสุดทางนู้นเลย อย่าปล่อยมือ จับไว้ อย่าปล่อย ขับยังไม่คล่องอ่ะ เกิด เจอหินแฮนด์มันจะสะบัดนะเราคุมไม่อยู่ กลัว มองทาง อืมเก่ามาจากไหนวะนะ เพิ่งขับ หลุดไหม ลุ้นที่หมายลุ้นกับคนขี่กะ คนขับตามอะ พอแล้ววันนี้ ถือว่าคืบหน้าแบบเยอะมากอะจากคน คนขี่ไม่เป็นเลยนะไม่เคยขี่ไม่เคยขับ ไม่เคยจับนั่งอย่างเดียว ใช้เวลาหัดประมาณ สามวันสองวันสองสามวัน ขับได้เลย ถือว่าโอเคอะ เฟี้ยว จอด รอบสุดท้ายไม่หลุดนี่
ไม่หลุด
เออ
เป็นไงเฮีย
ได้ได้อยู่
เออ
เจ็บมือเหรอมือเหี่ยวเหมือนคนแก่เลย <laughs> ถอดหมวก หายใจออกมั้น่ะ
บ้านวะ
เปิดมั้น่ะ
ให้คอขับกลับบ้านไหม
จะขับขึ้นถนนใหญ่เหรอ
เออ ตรงเนี้ย
จะเอาเหรอ เธอขึ้นในเนินนั้นได้เหรอ
ได้เมื่อวานลองแล้วก็ไม่ได้สูง
เมื่อวานมันรถเล็ก อันวันนี้ไปแล้วถือว่าประสบความสำเร็จขับได้ ขับดีเลยแหละเอาจริงๆนะ หัดแค่สามวันอะ อันแน่อัพลงไอจีภูมิใจอีกแล้ว
ไม่จะบอกว่าเจ็บมือ
อ๋อไปแล้วงั้นวันนี้บ๊ายบาย